ไปซื้อเหล็กมา2เส้น ท่อนละ6เมตร แล้วเราจะมา ตัดแล้วก็เชื่อม ทำเป็นที่ล้างจานโดยที่ทำเองที่บ้านครับ เขาว่ามันดีก็เลยอยากลองซื้อมา แล้วเราก็ทำคานดูนี่อุปกรณ์เขาจะให้มาครับทุกอย่าง ที่ก่อนอื่นเราก็จะวัดเหล็กทำขามันก่อนครับให้เท่ากันเราจะเอากี่เมตร เท่าระดับเอวเราก็ประมาณ90 80เนี่ยครับ ความสูง เราก็วัดเหล็กขา ซิงค์ครับ วัดให้มันได้ระยะเดี๋ยวไปดูกันความยาว ตัวนี้เราเมตร60ตัวนี้เราเอา50ความกว้าง3ตัว ส่วนขาตั้ง เอา80ระดับเอว แล้วช่องซิงค์เดี๋ยวเราค่อยทำกันต่อตอนนี้เราจะขึ้นโครงมันก่อนครับ ใช้ฉากจับครับ ให้มันได้ฉากก่อน ว่าเราทำ นี่เลยได้แล้วเชื่อมเลย ครับ ในที่สุดซิงค์ล้างจานทำเองที่บ้านก็ออกมาใช้งานได้ครับแบบลูกทุ่ง มีสายน้ำทิ้ง มีท่อน้ำเข้า พ่นสีเรียบร้อยเสริม ไม่เคยทำนะครับนี่พูดตรงๆ มี2ชั้นครับ โบกปูนวัดระดับน้ำเรียบร้อย อันนี้ขาล่ม ไว้สำหรับบังฝนยังไม่มีเพิง ยังไม่มีที่หลบฝนครับ ที่ใส่ วางกระมังแข็งแรงดีครับ นี้แป๊บขาวเอ้ยเหล็กขาวแข็ง ดูการใช้งาน น้ำ ออกจะขุ่นไปหน่อยน้ำบ่อครับ ใช้ได้ถือว่าใช้ได้ครับ นี่แหละครับ อะไรที่เราทำได้ในยุคโควิดเราก็ทำ มันลดต้นทุนเราก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจในการทำซิงค์ล้างจานของผม ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำอะไรๆ <laughs> ในยุคโควิด ไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อย ผิดพลาดมั่ง ก็ลองทำดูครับ ขอบคุณครับที่รับชม